คุณผู้ชมครับผมมาที่งาน COMPUTEX 2023 นะครับที่ไต้หวันนะครับนอกจากที่นันกัง Exhibition Hall ชั้น 4 เนี่ยจะมีบูธของแบรนด์ดังๆ มากมายแล้ว ยังมีที่ชั้น 1 ด้วยนะครับ เราลงมาที่ชั้น 1 เราก็จะเจอบูธที่ใหญ่มากๆนะครับมีจอ LED ขนาดใหญ่เริ่มเทิ่มเลย พร้อมกับมีโลโก้ GIGABYTE ครับด้านหลังผมนี่คือบูธของ GIGABYTE นะครับ GIGABYTE ปีนี้นะครับมาด้วยคอนเซปต์ที่เรียกว่า Future of Computing โอ้โห คือปูทางได้วันนี้ไปจนถึงอนาคตเลยนะครับ ในบูธของเขาเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น 3 โซนด้วยกันนะครับ โซนด้านขวามือผมนี้คือโซนทางฝั่งที่เป็น gaming gear ของ GIGABYTE เอง นั่นก็คือแบรนด์ Aorus นั่นเองนะครับ จะมีโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆของ Aorus นะครับอยู่ทางด้านโน้น ส่วนทางด้านซ้ายมือผมนี้นี่คุณผู้ชมเห็นไหมฮะเป็นแผงจอแล้วก็มีเซิร์ฟเวอร์ขนาดใหญ่เลย นี่คือ Data Center ที่ทาง GIGABYTE ทำด้วยนะครับ แล้วด้านหลังจะมีสิ่งที่เรียกว่า HPC คุณผู้ชมอาจจะไม่คุ้นเคยคำนี้ HPC คือ High Performance Computing เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ที่สำหรับออกแบบมาในยุค AI นะครับ เรากำลังทำการ train AI เรากำลังสร้างสิ่งใหม่ๆ ที่มันต้องใช้การประมวลผลแบบหนักมากๆ คุณจะใช้เครื่อง PC ธรรมดาไม่ได้ คุณใช้เครื่องเซิร์ฟเวอร์ธรรมดาไม่ได้ คุณต้องใช้ HPC High Performance Computing เดี๋ยวพาไปดูด้านในครับ อยู่ในมุมของ Aorus ครับแบรนด์ gaming ของ GIGABYTE นะครับ จะมีผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมายนะครับ ด้านโน้นมีเครื่องคอมพิวเตอร์ PC แบบเป็นเซตนะครับ ตรงนี้จะเป็นโซนของแล็ปท็อปของ Aorus นะครับ แล้วก็ยังมีโซนที่เป็นฮาร์ดแวร์ต่างๆ ด้วยจะเป็นเมนบอร์ดหรือว่าจะเป็นการ์ดจอนะครับ อยู่ทางด้านนู้นเลย มีผลิตภัณฑ์ให้เลือกเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเรามาเดินดูกันครับว่าอันไหนเป็นไฮไลท์เด่นๆนะครับ อย่างตัวนี้คือ Aorus 15X ครับ นี่คือ gaming Notebook รุ่นใหม่ที่ได้รับการอัปเดตสเปคนะครับ เป็น Intel Core Gen 13 เรียบร้อยนะครับ NVIDIA GeForce RTX 4000 Series นะครับ หน้าจอ 240 หรือว่ามี 165 Hz ให้เลือกด้วยนะครับ แล้วก็ sRGB 100%เลย นี่ตัวนี้นะครับ หน้าจอ 2K เหมาะเป็น gaming โน้ตบุ๊กนะครับ ที่เหมาะสำหรับสายเกมโดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วเขาก็มีหลายรุ่นนะครับ มีให้เลือก Aorus 16 Aorus 17X นะครับ รูปทรงที่แบบไม่ gaming มาก ๆ อยู่ทางโน้นนะครับนี่เป็นจอประเภทที่แบบว่าได้ certify จาก NVIDIA Studio ด้วยนะครับ ว่าเป็นจอที่มีสีสันตรงมาก ๆ สามารถใช้ทำงานได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ ตัว PC ก็สวยดีมาดูฮะนี่ฮะมีหลายรุ่นเลยตัวนี้นะครับ ก็จะมีสเปคที่จะสามารถ custom ได้แตกต่างกันไปนะครับ ผมพามาดูแบบคร่าวๆนะ เพราะว่าเราไม่ได้มี detail ของข้อมูลครบทุกรุ่นนะครับเมนบอร์ดก็จะมีนะครับ ตัวนี้เป็นตระกูล gaming เลยนะครับ Aorus นะครับ ที่เป็นชิปเซ็ต Z790 สำหรับ Intel Core Gen 13 นะครับ ก็จะมีหลายรุ่นเลยโอ้โห มีให้เลือกแบบยุบยับไปหมดนะฮะเต็มไปหมดเลย การ์ดจอก็มีให้เลือกหลายรุ่นนะครับ การ์ดจอที่เป็น Aero นะครับของ Aorus นะครับ ตัวนี้นี่ฮะมีหลายตัวเลย โอ้โห 4090 Gaming OG Overclock 24G นะครับ ตัวนี้ 24 กิกจัดเต็มนะฮะ สเปคแบบสุดๆไปเลยนะฮะ แล้วก็มีจอด้วยครับ มีจอของ GIGABYTE ด้วยตัวนี้นะฮะ โอ้โห นี่เป็นเซตมาเป็นเซตแบบนี้เลยนะครับ กับชุด gaming ของเขาสวยงามมากๆนะครับ ต่อเนื่องกันมาดูฝั่งนี้ครับ ทาง GIGABYTE เนี่ยมีการทำงานเกี่ยวกับเรื่องของโลกอนาคตอย่างพวกระบบขับเคลื่อนนะฮะอัตโนมัตินะฮะเขาก็จะมีนี่ครับเป็น e-mobility อันนี้เป็นชุดเซ็นเซอร์และซอฟต์แวร์ของเขาบวกกับตัวประมวลผลที่อยู่ตรงนี้ครับ ดูลักษณะแล้วเหมือน Amplifier ที่อยู่ในรถยนต์สมัยก่อนนะฮะตัวนี้เลยนะฮะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยครับ ตัวนี้จะช่วยประมวลผลชื่อเหมือนมี AI มาคำนวณการขับรถของเรานะครับ วิ่งไปตามบนท้องถนน เดี๋ยวพาไปด้านนู้นตรงนี้คนเยอะ เดี๋ยวขอตัดวาร์ปไปด้านนู้นไปดู HPC และตรงมุมนี้ครับที่ผมบอกว่านี่คือคำศัพท์ใหม่นะครับ นั่นก็คือ HPC High Performance Computing นะครับของทาง GIGABYTE นะครับ นี่คือเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในงานคำนวณระดับสูง งานที่ต้องการ performance ของเครื่องระดับสูงนะครับ อย่างเช่นการ train AI การที่จะคำนวณ Data นะครับที่มีอยู่มากมายอยู่ในโลกเราตอนนี้นะครับจะต้องใช้เครื่องที่สเปคสูงมากๆนะครับ ในสเปคของเครื่อง HPC อย่างตัวนี้นะครับคือ Gigabyte H23B60 ตัวนี้นะครับจะใช้เป็น CPU NVIDIA Grace Super Chip นี่ตัวนี้เป็น CPU ตัวใหม่เลยนะครับ ผมไม่ค่อยรู้จักมากนะฮะน่าจะเคยได้ยินเป็นครั้งแรกเลยนะครับ เป็น CPU ที่แบบว่ามีพลังงานการประมวลผลสูงมากๆนะครับ แล้วก็ใส่แรมที่เป็น DDR5 นะครับแบบ ECC ตรวจสอบความผิดพลาดมาเรียบร้อย ใส่แรมเยอะถึง1เทราไบต์เลยครับ เอาไว้คำนวณ AI เอาไว้คำนวณงานยากๆ งานวิจัยต่างๆ ซึ่งต้องใช้คอมพิวเตอร์ระดับนี้ครับถึงจะใช้ได้ บูธฝั่งนี้ของ GIGABYTE นะครับเท่มาก ๆ เลยนะครับ เป็นโซนของพวกเซิร์ฟเวอร์ที่ทำ Data Center นะครับ ตกแต่งด้านหลังอย่างสวยงามเลย มันดูเหมือนห้องปฏิบัติการ Command Center อะไรสักอย่างนะครับ เรื่อง Data Center หรือว่าเครื่องเซิร์ฟเวอร์เนี่ย ผมไม่เชี่ยวชาญเลยนะครับคุณผู้ชมต้องขออภัยด้วย ไม่สามารถพาดูรายละเอียดลงไปได้ว่ารุ่นไหนดียังไง แต่จริง ๆ แล้วคือจะให้ทุกคนรู้ว่า GIGABYTE เนี่ยไม่ได้ทำแค่ฮาร์ดแวร์สำหรับคอน sumer ทั่วไปใช้นะครับ ใช้สำหรับ Data Center เป็นเซิร์ฟเวอร์ระดับใหญ่แบบนี้ เอาไปทำ Cloud System เอาไปทำ site แบบสำรองข้อมูลอะไรเงี้ย โอ้โห ใหญ่ ๆ อย่างนี้ได้เลยนะครับ เขาก็มี solution ทางด้านนี้ด้วย เช่นกัน และทั้งหมดนี้คือบูธของ GIGABYTE นะครับ ในคอนเซปต์ของ Future of Computing นะครับ ในงาน COMPUTEX 2023 ที่ไต้หวันครั้งนี้ครับ